สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Zuka นะ ซึ่ง Zuka เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะ ที่แบบเอาไปเล่นในตำแหน่ง jungle หรือ offlane เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวละคร late game ที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยนะ แล้วด้วยความที่ patch นี้นะครับผม นาคอสโดน nerf นะครับ ซึ่งตัวแพนด้าเนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับกับนาคอสมาโดยตลอดเลยนะ แต่พอนาคอสโดน nerf ปุ๊บเนี่ยตัวแพนด้าก็จะ ไม่มีคู่ปรับแล้วนะครับ ก็จะถือว่าเป็นตัวนึงที่แบบ เล่นได้ค่อนข้างสบายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ มี mobility ทุก skill เลยนะ ตั้งแต่ skill 1ถึง skill 2นะครับ ฉะนั้นตัวมันก็จะค่อนข้างพิ้วนะครับผม แล้วก็ ตัวที่ damage จัดล้วงแรงแล้วก็แอบอึดนะครับผมในช่วง late game นะ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวฟาร์มที่แนะนำให้เล่นเลยนะผม ถ้าเกิดว่าจะมา ไต่ rank นะผม เพราะว่าตัวมันสามารถแบกได้ดีด้วยนะ โอเคมาเราก็ฟาร์มไปนะผม โอเคเดี๋ยวแท็กกลางน่าจะแท็กได้อยู่นะ โอเคนี้เป็น เอเลนดอร์นะครับผม ตัวเราก็ ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับเอเลนดอร์ได้นะ ก็อารมณ์แบบนาคอสที่ชนะทางเอเลนดอร์นะครับผม ตัวเราก็ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวนาคอสเนี่ยจะ มี CC ที่แบบ แน่นอนกว่านะครับ เมื่อเทียบกับแพนด้านะที่แบบต้อง ulti ให้โดนนะครับ อันนั้นคือแค่ skill 1งัดโดนก็พอเกี่ยวได้ละ แต่อันนี้ต้องแบบ ulti นะครับ ซึ่ง ulti กับ skill 1มันค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับผม โอเคมา แต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้นะครับผม เอามาพอเล่นสู้พอฟัดพอเหวี่ยงได้นะ โอเคนี้มาดักนะผม อุ๊ย อันนี้ไบค์เข้ามานะ โอเคเรา skill ก่อนเนี่ย เรา skill 2 1ให้หมดก่อนแล้วค่อย ulti นะครับ เพราะว่า เราพลังแฝง Devil Awakening มานะ นี่ตีปุ๊บปุ๊บโอเคเขาเสีย flick นะครับ อุ๊ย โอ้อลิส โอ้อลิสโดนเยอะรอดไหม โอเคยังรอดอยู่นะ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม อันนี้ผมกะจะกลับแล้วนะ แต่แบบเนี้ยมังกรมันเกิดพอดีก็เลยกะจะตี แต่อันนี้แบบโอ้โหแบทแมนมาเก็บ3เลยนะ โอ้โหแบบ โคตร โคตรจังหวะดีมากนะครับ แล้วก็แบบทีมเราเมื่อกี้คือไปยืนกองกันเยอะด้วยนะ แล้วก็เลือดน้อยอีกนะครับ คือแบบนี้ไม่ดีละ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มซ่อมนะครับ ก็เทคนิคในการใช้ skill ในการเปิดก็ จะใช้2ก่อนก็ได้หรือใช้1ก่อนก็ได้นะผม แล้วแต่ถนัดแล้วแต่จังหวะนะ แล้วค่อยใช้ ulti ทีหลัง หรือบางทีเราจะ skill 2แล้วก็ ulti เลยก็ได้ผม ถ้าเกิดว่าเราจะเน้นแบบ burst ให้ตายไวๆนะ แต่ถ้าเกิดโอเคเราไม่รีบนะครับผมแบบทำ damage ไปเรื่อยๆก็ นี่ฮะ skill 2กับ skill 1ให้หมดก่อนแล้วค่อย ulti นะครับ พลังแฝงเราจะได้แบบทำงานแบบมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็น Spear of Longinus ก่อนนะผมจะยังไม่ขึ้นเป็นขวานเต็มนะครับ เอามาแบบทำ damage นิดนึงนะครับผมให้เราพอมี damage หน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเราจะ เขาเรียกว่าอะไร damage ไม่พอนะในการปิดเขานะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะตัวแพนด้าอย่างที่บอกว่าเป็นตัว late game นะเพราะฉะนั้น ต้นเกมเล่นได้เท่าที่เล่นนะครับ แล้วก็ไปเล่นเอา late game เอานะครับผม ว่า late game เราเก่งอยู่แล้วอุ๊ยน่าจะโซโล่ได้อยู่นะ ได้ไหม ฟิกโอเคได้นะครับผมถือว่าเป็นการ shutdown ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้มาดักตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนมานะ เนี่ยไปอันนี้มานะครับผม เนี่ยเขาใช้ skill หมดแล้วผม skill ไป skill สองฟุบอุ้ยไม่โดนนะแล้วก็โดดไปแต่เสียดายครับผม เพื่อนเขามารับไวมากนะ เพื่อน <laughs> เขามารับมาไวมากแล้วก็ผมเล่นพลาดเองนะผมแบบห้าวเล่นเยอะไปหน่อยนะ ก็ทั้งที่รู้ว่าตัวแพนด้าเป็นตัว late game แต่ก็แบบ ยังจะไปเล่นต้นเกมไปเขาอีกนะครับก็ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวรอบนี้คือเราต้องฟาร์มซ่อมยาวแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดเรายังไปตายแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะ ไม่เกิดนะครับหรือว่าเกิดช้าเนี่ยมีสูงมากนะ เดี๋ยวนี้ต้องรับต้องช่วยไหมคงไม่ต้องช่วยนะเพราะว่าด้วยความเป็นอลิสกับยอนแล้วก็มี อิลูเมียด้วยนะครับผมเคลียร์ wave ไวอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเนี่ยเดี๋ยวรอ Spear of Longinus ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว อาจจะขึ้นอุ๊ยโอ้โหโดนแย่งนะครับ ยอนไม่น่าตีเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยโอ้โหเราโดนเวทหนักอยู่แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาคืนโอเคยังได้อยู่นะ ยังได้คลิปอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบนะครับผม ถึงเกมมันจะดูเสียเปรียบขนาดไหนแต่ ขอแค่เราฟาร์ม อดทนฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มให้แบบ มันถึงสเกลที่ตัวมันเก่งจริงๆนะ เพราะแบบบางทีต้นเกมเราโดนกดยับอะไรแบบนี้แต่แบบตัวละครทีมเราแม่ง late game ทั้งนั้นเลยแล้วแบบต้นเกมโดนยับอะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผม แค่ฟาร์มแค่ยื้อไปเรื่อยๆให้ถึง late game นะเนี่ย ทีมเรา late game คือไม่แย่เลยนะมีทั้งยอนมีทั้งอลิสนะครับ มีทั้งอิลูเมียอีกนะ ถึงแม้ว่าอีกทีมหนึ่งจะมีตัวล้วงอย่างแบทแมนหรือมีไบค์มีอิลูเมียอุ้ยโอ้โห มี ไอ้นี่นะครับผมมี mage นะที่ late game อันนี้เราไม่บวกนะ ออกนะครับต้องออกเพราะว่าเรา ยอนเราตายนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้คือเกมค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆพยายามซ่อมเงินให้ได้ แบบมันกลับมาใกล้ๆนะครับ ulti เราใช้ ฟาร์มได้ฟาร์มเลยนะช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่า เราไม่ได้คิดจะเข้า teamfight ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แบบเคคลิปเนี่ย wave นี้หมดปุ๊บเราไปเข้า fight อะไรแบบเนี้ย ก็ใช้นี่ได้เลยนะครับใช้ ulti ช่วยฟาร์มได้เลยนะ เพราะว่า cooldown มันก็ 20 กว่าวิเองนะครับผมแต่ ถามว่า 20 วิมีผลไหมถ้าเกิดว่าจะเข้า teamfight มีผลนะ โอเคจังหวะนี้แหมแบทแมนเขาไม่หิวไอ้นี่นะ ไม่หิวนกเลยนะอันนี้ต้องบอกให้เพื่อนถอยนะ อันนี้ทำเป็นขู่เฉยๆนะครับ ต้องบอกให้เพื่อนถอยเพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะบวกตอนนี้นะถึงแม้ว่าเราจะได้ spear แล้วนะครับ แต่คือของเขาก็ตามนำด้วยไง อุ้ยโอ้โหจังหวะนี้เขาลึกมากเดี๋ยวเราน่าจะเอาแบทแมนได้อยู่นะ skill แบบเลยไม่ต้องรีบ ulti นะครับ โอเคอันนี้เขามาปุ๊บเรา ulti skill ปุ๊บเนี่ยเราพยายามดักทางเขาด้วยนะอู้แต่ไม่ ตายแล้วเขาตีติดคีใส่ผมอะ <laughs> เขาตีคีใส่ผมนะครับแล้วก็แบบ ผมก็ damage อีกนิดนึงจริงๆนะเมื่อกี้แต่เขากดแข็งนะเขาเสียแข็งถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เราเสียแข็งแต่เราไม่เสียนะเพราะว่า fight ต่อไปแล้วเราจะมีแข็งไว้เล่นอยู่นะครับอุ้ยโห แหมเข้า support เราขนาดนี้เลยเหรอ โอเคลากออกนิดนึงนะครับลากออก แล้วก็ตีไปตีตีโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นขวานก่อนนะเกมนี้เพราะว่า เกมตามนะครับผมถ้าเกิดเกมนำผมจะออกเป็นโอมิอาร์มก่อนแต่ถ้าเกิดเกมตามแบบนี้เราควรจะออกของกันมาชิ้นหนึ่งก่อนนะครับให้มัน ออกของฟาร์มที่แบบเป็นแท้งเนี่ยอึดมาเลยนะครับผม เราจะได้แบบพอเล่นได้นะ แล้วค่อยขึ้น damage อีกชิ้นหนึ่งที่หลังแทนนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็อย่างที่บอกว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราได้โอมิอาร์มก่อนนะเราจะเก่งแล้วนะครับได้โอมิอาร์มนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็คือเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรไปฟาร์มซ่อมตังค์ให้เราแบบพอมีตังค์พอสู้กับอีกทีมหนึ่งได้นั่นเองนะครับ อุ๊ยเรียบร้อยจังหวะนี้ไม่รอดนะครับเขา skill มาอย่างนี้ เรียบร้อยอุ้ยเราได้ shutdown ด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอุ้ยเรียบร้อยเราได้ shutdown ปุ๊บเราเข้าเลย เราห้าวนะครับนี่ skill ใส่เลยเราพยายามดู skill เขาดีๆก่อนนะว่าเขาใช้ skill หมดหรือยังแล้วเราค่อย ใช้ skill ตามทีหลังนะเพื่อเป็นการชัวร์ การแบบ เป็นการแบบให้เรา make sure ว่าเราจะ skill โดนเขานะ อุ้ยจังหวะนี้เราเกี่ยวได้นะเรา ulti เกี่ยวเลยเรากด punish เลยเนี่ย เพราะว่าเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆนะครับอุ้ยโหจังหวะนี้ถือว่าสวนได้ดีมากนะครับ หลังจากที่ได้ป่าเขามาก่อนนะแล้วก็ไหลไปที่ mage เขานะผม เนี่ยเห็นไหมโอเคตอนนี้ถือว่าเข้าสู่กลางเกมแล้วนะ ผมกับยอนจะค่อนข้างแรงแล้วผมก็ได้โอมิอาร์มาด้วยนะครับ ทีมเราจะอุ้ย เข้าอย่างนี้เดอะไบท์หนุ่มไบท์นะโอเคเราตีแค่นี้พอ ยังไงเขาตายอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง trade ให้แบบเขาแบบตายตัวต่อตัวบางทีแบบ late game อะไรแบบนี้เขาถ้าเกิดเขา trade เราได้เขาได้เลือดคืนเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าแน่นอนแล้วว่าเขาตายนะผม เราตีทิ้ง damage ไว้แล้วก็หนีออกมาเลยนะครับ ให้เขาไม่สามารถที่จะ trade กับเราได้นะเพราะถ้าเขา trade กับเราได้เนี่ยเขาจะไม่ตายนะครับ <laughs> มันจะเอา damage ที่เราทำไว้ทั้งหมดอะไปเป็นเลือดเขานะถ้าเกิดเขาฆ่าเราได้นะครับ โอ้โหแม่ เสียดายนะผมตายไวไปนิดนึง ก็จะไปรับท่านนะแต่ไม่เป็นไร โอเคจะอู้ไปล็อกซี่นะไม่เอานะไม่เอา เรารีบตีอุ้ยเขา flick ยังดีนะที่เขายังมือไม่ไหวพอ นะครับก็คือเขา flick มาแล้วมันจะมีจังหวะชะงักนิดนึงเห็นไหมเมื่อกี้ก่อนที่เขาจะจับ เขาไม่ได้ flick ปุ๊บแล้วจับเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีไปที่ผมรอดนะครับ โอเคเราถึงตัวอยู่นะอุ้ยไบยังไงเอ่ยแหม เสียดายผมน่าจะ ulti สวนอยู่นะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่าเพื่อนเราจะ damage แรงขนาดนี้เลยไง โอเคก็กลับมารีเลือดนะ ก็ถึงตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเข้ากลางเกมถึง late game แล้ว ทีมเราจะกลับมาค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะครับผมขอแค่ การยอนได้ก็พอนะ ให้แบบการยอนจากแบทแมนกับการล็อกซี่นะเพราะว่ายอนเราจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ฟรีมากนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเห็นไหม แรงนะ อันนี้คือเป็น ล็อกซี่นะครับโดนยอนรูดไป2ทีอุ้ย ulti ดักครับผมเรียบร้อย วันนี้ได้2อู้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากไบ เสียดายเสียดายไม่ได้ไม่ได้นะครับ โอเคเราได้มา2นี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมเดี๋ยวเราดันยาวได้เลยนะ โอเคอุ้ยหลบหลบไม่พ้นไม่เป็นไร วันนี้คือการย้อนก็พอนะอุ้ยกะจะไล่นะผมเดี๋ยวเรารอไล่โซนเลย โอเคเนี่ยเราไล่โซนแค่นี้พอนะครับเนี่ยให้เขาเสีย ulti แล้วไปอุ้ยเรากดแข็ง เห็นไหมเนี่ยข้อดีของการที่เรายังมีแข็งไว้อยู่นะโอเคเดี๋ยวอันนี้ให้เพื่อนเรา ทำไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปแยกดันบนดีกว่าโอเคได้กลางนะครับได้กลางก็ควรจะถอยนะเพราะว่าเขาก็ เริ่มเกิดกันแล้วเราไม่ได้กดมากับเพื่อนนะ การที่จะสื่อสารแบบดันต่อเนี่ยค่อนข้างยากโอเคคลิปนี้เสร็จเรากลับแล้วผมให้คลิปมันดันป้อมเองไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเรากลับบ้านนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาเอา blue buff นะครับโอเค red buff จริงๆเราให้ carry เลยก็ได้นะ แต่เหมือน carry เราจะไม่เอานะโอเค carry เราไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาเองก็ได้ผมเพราะว่าตัวเรามี red buff ก็ สามารถเกี่ยว mage เกี่ยว carry เขาได้เหมือนกันนะครับ เกี่ยวป่าเขาก็ได้นะเพราะว่าป่าเขาเป็นเอรันดอร์ นะครับเนี่ยเรา ulti ไปเลย ตอนนี้คือ late game เนี่ย ulti เรา 11 วิเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นใช้ได้ก็ใช้เลยนะผม ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ได้ fight ในรอบๆนะในระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพราะ 11 วิก็มีผลเหมือนกันนะเราเขาใช้เร็วเราเขาใช้ skill หมดแล้ว mage นะครับ skill 2 skill 1เนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้ ulti เลยนะคือแรงมากอุ้ย นี่ต้องไปรับนิดนึงอุ้ยโอ้แต่เราโดน damage เยอะไปนิดนึงโอ้จังหวะนี้คือแบบ แม่เขา ulti นานมากนะครับอุ้ยแต่ยอนเรายังอยู่นะ โอเคน่าจะจบได้อยู่มั้งครับผม น่าจะจบได้นะเพราะว่า เป็นยอนนะครับผมแล้วก็เหลือ4ตัวนะ แล้วก็เหลือแค่ตัวเดียวเป็นล็อกซี่โอ้โหล็อกซี่น่าจะกันไม่ได้แล้วก็ เกิดไวสุดก็คงไม่ทันอยู่ดีมั้ง เกิดมาละนะครับผมสำหรับ เอรันดอร์นะเนี่ยเอรันดอร์ตัวมันก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะครับผมในการกันบ้านนะ ตัวมันเก่ง teamfight นะครับผมเนี่ยโอ้โหดูยอนรูดดิ โอเคก็น่าจะจบได้นะตีป้อมนะครับผมโอเคตีป้อมตีป้อมโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ ตัวของ Zuka นะผม jungle นะก็ถือว่าไม่มีนาคอสที่มากวนใจแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับที่แบบไม่มีคู่ปรับแล้วนะแล้วก็ late game แบกได้นะผมเล่นไม่ยากด้วยนะ ก็เพื่อนๆเลยอยากจะบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ